จะพบว่าไอ้ part ที่สองเนี่ยมันจบแล้วทุกคนแล้วมันไปต่อไม่ได้ ซึ่งผมเนี่ยมีความเอะใจอย่างหนึ่งคือมันมี part ที่หนึ่งด้วย part ที่สองก็เป็นเลขสองนี่ part แรกก็เป็นกล่องสีดำเฉยๆผมเดาว่าถ้าสมมุติเราเล่น part ที่หนึ่งแล้วเนี่ยเครื่องอาจจะจำหรือเปล่าจะทำให้เราสามารถไป part ที่สองได้ไงมันมันต่อกันปะเพราะงั้นแล้วก็อ้วกลีกับทุกคนครับ M-CUBE ภาคที่หนึ่งในปี สองพันเก้า การสำรวจแอนตาร์กติกของรัสเซียได้ค้นพบวัตถุลึกลับซึ่งได้ชื่อสั้นๆว่า The Cube รูปร่างของมันการติดต่อครั้งแรกของมนุษยชาติกับสิ่งประดิษฐ์ที่น่างงงวยนี้ไม่ได้เกิดขึ้นโดยไม่มีการบาดเจ็บล้มตาย อเล็กซ์ โกโลเดสกี้ ช่างภาพคณะสำรวจก้าวเข้าสู่ประตู portal อย่างไม่ระมัดระวังพื้นผิวเสาหินของ The Cube การศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับ The Cube ทั้งหมดได้มอบให้ The Fund ซึ่งเป็นองค์กรลับระหว่างประเทศการเข้าถึงวัตถุถูกจำกัดและการกล่าวถึงการสำรวจทั่วโลกทั้งหมดถูกลบออกจากคลังข้อมูลนี่มันคือตูด The Cube นะครับผมที่ประกอบไปด้วยโลหะที่ไม่รู้จักพิสูจน์แล้วว่าทนทานต่อแรงกระแทกทางกายภาพและไม่สามารถป้องกันได้วิธีการวิเคราะห์สสารใดๆที่ทราบมันก็คือเป็นมวลโลหะที่ไม่เคยมีอยู่ในโลกเท่านั้นทำไมเราเล่นภาคสองมัน เฮ้ยการกลับมาที่โด่งดังเหล่านี้เกิดขึ้นในคืนหนึ่งซึ่งมีเจ้าหน้าที่เพียงคนเดียวกำลังเฝ้าดู The Cube และอุปกรณ์วิทยาศาสตร์ก็วิเคราะห์ข้อมูลเบื้องหลังอย่างเงียบๆกล้องที่เฝ้าดู portal เห็นประตูเปิดออกอย่างกระทันหันและพ่นชายคนหนึ่งออกมาชายชราผู้นี้ลุกขึ้นคุกเข่าในเสื้อผ้าเก่าๆผมงอกๆและแห้งเหมือนมัมมี่ทำลายความเงียบงันยามค่ำคืนด้วยเสียงร้องไห้ที่บาดใจจากรายงานอย่างเป็นทางการของเหตุการณ์ดังกล่าวได้ติดตามว่าชายคนนี้คือช่างภาพผู้โชคร้ายคนนั้นคณะสำรวจซึ่งเสียสติไปแล้วเขาเสียชีวิตในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อมาจากอาการหัวใจวายเขาพ่นเรื่องไร้สาระไม่หยุดหย่อนเกี่ยวกับอภินิหารทางเทคโนโลยีและโลกที่ไม่อาจจินตนาการได้ภายใน The Cube คุณเป็นคนหนึ่งในผู้ปฏิบัติการที่บ้าบิ่นของ The Fund อาสาสมัครที่ยอมเสี่ยงทุกอย่างเพื่อเปิดเผยความลับของ The Cube และชมความมหัศจรรย์ของเครื่องจักรด้วยตาของคุณ มาแล้ว สิบห้า item แล้วก็ แปด จบ เฮ้ย อ๋อเค มันเหมือนแบบเอเลี่ยนหน่อยๆนะทุกคน อารมณ์แบบความลับในห้องลึกลับเนี่ย มีบอกปริศนาเหมือนกัน อ่ะ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่งเหรอ น่าจะเป็นฐานมั้ง ออกมาได้ไหม ออกมาได้ แต่ว่าต้องไปใส่ที่ไหนก่อน นี่เหรอ ไม่ใช่ อ่า โอเค แล้วก็ หนึ่ง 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 ถูกไหม หรือไม่ถูก หรือจะเป็นอย่างนี้ อ่ะ อ๋อ นี่ก็ใส่ เฮ้ย ทำไมอ่ะ มันเด้งเหรอ อ๋อ ต้องอย่างนี้ ถ้าถ้าเกิดอย่างนี้ถูกแน่นอนเลย อ่ะ ลองดูนะ อย่างนี้ได้ไหม เฮ้ย Yeah, boy. คิ้วหนวดเจ้าขนจมูกจะไปต่อคือผมบอกก่อนว่าอาจจะทำเกมผีนะทุกคนขอข้องใจก่อนว่าไอ้ภาคสองเนี่ยถ้าเราเล่นภาคหนึ่งเสร็จแล้วเนี่ยเราจะสามารถไปต่อที่ห้องนั้นได้หรือเปล่าไงอ่ะมาดิ เฮ้ยแล้วเราไปต่อกันเลยนี่ เชี่ยมีโครงกระดูกไม่มีใครเรียกคุณว่าแมวขี้กลัวตลอดชีวิตของคุณคุณเห็นความตายในรูปแบบต่างๆและคุ้นเคยกับมันแล้วและเมื่อคุณมองไปที่โครงกระดูกนี้ความรู้สึกบาดใจก็เริ่มบีบคั้นคุณจากภายในเหมือนกับความรู้สึกที่คุณมีเมื่อคุณลืมบางสิ่งที่สำคัญและจำไม่ได้ว่ามันคืออะไรเห็นเพียงกระดูกลอกออกจากเนื้อทั้งหมดแต่อย่างใดไม่สามารถสลัดความคิดแปลกประหลาดว่าคุณรู้จักบุคคลนี้ได้เป็นอย่างดีคือคนที่รู้จักหรือเคยทำปฏิบัติการด้วยกันหรือเปล่าแล้วก็มาก่อนแล้วแต่หาทางกลับไม่ได้ก็อาจจะเน่าตายไปแบบนี้มาดิ มามาสีมาอุ้ย เอาไม่ได้เหรออ๋อถ้าเกิดเป็นสีฟ้าผ่านสีฟ้าอย่างนี้เหรอ เอาไอ้เหี้ยสีแดงผ่านสีฟ้าลงสีแดงขึ้นบนไหม เฮ้ยผมว่าต้องไปทางนี้นะถ้าจำไม่ผิดนะมันกลับที่เดิมเลยต้องขึ้นนี้ดิอันนี้ดิอันนี้ดิอันนี้ดิทำไมกูกลับมาที่เดิมวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงสับสนแล้วมันไม่เหมือนกับของ The Box อันนั้นว่ะมันมันมีคนละแบบที่แตกต่างกันนะต้องตรงนี้ไหมถ้าจำไม่ผิดนะ ก็สีฟ้าไปต่อเข้าสีฟ้า เฮ้ยทำไมกูกลับไปที่เดิมวะอ๋อต้องไปทางนี้ใช่ไหมแดง แล้วย้อนกลับก็ระเบิดสิหรือมันแค่ง่ายๆแต่เราคิดว่ามันยากเองทุกคนคิดว่าแบบนั้นเปล่ากลับไปก็ต้องเป็นสีแดงสิ ก็ต้องลงมาข้างล่างอยู่ดี ก็ต้องเป็นทางนี้ใช่ไหม เราจะวนกลับมาทางเนี้ยอยากให้ตรงเนี้ยเป็นสีแดงแล้วพออันนี้ เป็นสีแดงอยากให้เป็นสีฟ้ามากเลยอะตรงนี้ก็ไม่ได้ มันก็เหมือนกับเราเข้ามาตรงนี้เลยเริ่มฉีกแล้วเริ่มเล่นอยู่ฉีกๆกันนะเชื่อว่าเกิดสมมติเรามาตรงนี้ใช่ไหมเราก็ขึ้นเฮ้ยเราก็กลับทางนี้ดิได้ปะวะ นี่ไงย้อนสอน เฮ้ย เฮ้ยเค เอาว่า แค่นี้โอ้เคีย เอ้ยคิดตั้งนานโอ้โห วู้ข้ามันคือโจกรกโจกรกโจโก้ Hi
Hi, I trade online.
everyone มีประตูอยู่สองบานบานนี้บานล่างกับบานบนเออดีไหนดิ ถ้าเรายืนอยู่ฝั่งนี้ผมไปทางซ้ายดีกว่าเพราะว่าขวาร้ายซ้ายดีเปลี่ยนบ้างเปลี่ยนบ้างเราอยากไปทางดีบ้างเชดเคมีประตูแล้วมีประตูอีกฝั่งนึงเหรอเขาดูฝั่งนี้เป็นไง เฮ้ยอันนี้มีของดูเหมือนว่ามีใครบางคนทำภาชนะที่หายไปแม้ว่าคุณจะไม่ใช่ผู้จัดส่งแต่คุณตัดสินใจที่จะนำสิ่งนี้ติดตัวไปด้วยในกรณีที่ผู้รับปรากฏตัวไหนมาก็เล่นเลยตั้งนั้นมีมันมีประตูเดียวนี่มาให้ดูว่าผมมาแล้วนะเมื่อกี้กดปุ่มอะไรอ่ะมันไม่ขึ้นนะ เก้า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  ไม่ถูกหรอกต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละจากตรงเนี้ยผมว่าผมคิดว่าต้องมีไขควงเฮ้ยมันไม่ขึ้นมาจากตรงนี้เหรอเฮ้ยทำไมมันไม่มีอะไรเลยอ่ะเนี่ยมันสามารถเลื่อนได้อ่ะไอ้ไอ้กดตรงไหนอ่ะมันขี้เหนียวจังวะเฮ้ยมันไปไหนของมันน่ะไขควงอ่ะหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละคือผมก็ไม่รู้รหัสตอนนี้คือไม่รู้รหัสเลยเพราะว่ามันไม่มีอะไรบอกมาเลยตอนเนี้ยให้ความสนใจกับตารางทางด้านขวาตารางนี่เหรออ๋อ ให้ความสนใจกับตารางทางด้านขวาก็เป็นหนึ่ง สาม สอง หนึ่งสิภาคนี้มันลึกซึ้งตอนแรกผมนึกว่ามันต้องมีไขอะไรก่อนสาม สอง หนึ่งถูกไหม ติ๊งตอง เกมนี้แม่งได้ว่ะขนลุกเลยกูช่อยเด็ดมันเคยโดนมาแล้วเปล่าวะหรือไม่เคยวะนี่คืออะไรอ่ะ อาจจะเป็นฟิล อะไรอ่ะตอนนี้มีความคิดที่ว่างงหนึ่ง สอง สามปลาฉลามขึ้นบกถ้าสี่ ห้า หกจิ้งจกยัดไส้มันคือจิ๊กซอว์หรืออะไรอ่ะ ไม่ถูกหรอกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สอง เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ไม่ถูกสอง หนึ่ง ยี่สิบสามไหม ไม่ถูกยากจริงยากแบบจริงไม่จริงติงนังด้วยนะให้ความสนใจกับจุด ไหมหรือว่าแบบต้องมองยังไงก่อนเราจะรู้ได้อย่างไรว่าไอตัวสอง หนึ่ง สามเนี่ยมันคือเลขอะไรที่แท้จริงเฮ้ยขอกลับไปก่อนแล้วนะว่างั้น ขอเปลี่ยนก่อน มาดูตู้นี้ดิเป็นไง ในตู้นั้นก็ไม่มันมันจะยากอยู่แล้วหากต้องการไปต่อคุณต้องแก้ไขปริศนาคณิตสามข้อเอาดิมีบ้านหนึ่งร้อยหลังติดถนนช่างฝีมือต้องทำป้ายทะเบียนสำหรับบ้านทุกหลังตั้งแต่หนึ่งถึงร้อยเพื่อให้การสั่งซื้อสำเร็จสมบูรณ์ต้องใช้เก้ากี่ตัวคือบ้านหนึ่งถึงหนึ่งร้อยเนี่ยมันมีเก้าตั้งแต่เก้า สิบเก้า ยี่สิบเก้า สามสิบเก้า สี่สิบเก้า ห้าสิบเก้า หกสิบเก้าใช่ไหมแล้วก็เจ็ดสิบเก้า แปดสิบเก้า เก้าสิบเก้า เก้าสิบ แปดสิบเก้าแล้วก็เก้าสิบ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้า สิบเก้าตัวถูกไหม เอ้า เดี๋ยวนะคุณนับพลาดเลยป่ะอ๋อ ยี่สิบตัวเพราะว่าเก้าสิบเก้ามีอยู่สองตัวไงต้องใช้ยี่สิบตัวครับ ทีมฟุตบอลประกอบด้วยผู้เล่นสิบเอ็ดคนอายุเฉลี่ยของพวกเขาคือยี่สิบสองปีในระหว่างการแข่งขันผู้เล่นคนหนึ่งถูกกำจัดเมื่อสิ่งนี้เกิดขึ้นอายุเฉลี่ยของทีมกลายเป็นยี่สิบเอ็ดปีผู้เล่นที่ถูกคัดออกอายุเท่าไหร่ วิธีหาค่าเฉลี่ยมีฟังก์ชันสนับสนุนด้วยนี่ไงค่าเฉลี่ยเท่ากับข้อมูลทั้งหมดส่วนด้วยจำนวนของข้อมูลเรามีค่าเฉลี่ยแล้วนี่ถ้าเป็นตัวส่วนก็เอาจำนวนข้อมูลไปคูณมันก็จะได้ข้อมูลทั้งหมดเอ่อค่าเฉลี่ยมันอยู่ที่ยี่สิบสอง ใช่ไหมล่ะมันจะเท่ากับข้อมูลทั้งหมดก็อันนี้เป็นตัว x หารด้วยสิบเอ็ดคนงั้นแล้วเนี่ย x เนี่ยจะเท่ากับสองสี่สองนี่ไงเราก็เอาเอา x มาลบกันค่าค่าเฉลี่ยเนี่ยทั้งหมดเป็นยี่สิบเอ็ดใช่ไหมเราก็หาค่าค่า z แล้วก็หารด้วยสิบคนเพราะว่ามันหายไปคนหนึ่งสองหนึ่งศูนย์เท่ากับ z ก็เป็นสองสี่สองลบด้วยสองหนึ่งศูนย์ สองหนึ่งศูนย์เท่ากับสามสิบสองเป็นคำตอบที่สามสิบสองเป็นคำตอบที่ ถูกต้องนะครับ กูละปวดหัว ทำไมกูไม่ทำคลิปหาหาตลกวะแบบกินอาหารแล้วพูดไปเรื่อยๆเนาะแล้วก็มีคงดูอ่ะโอ้โหอยากทำแบบนั้นมั่งอ่ะ เฮ้ยเฮียกูต้องมานั่งคิดเลขเฮ้ยปวดหัวชิบหาย พบหีบสมบัติหกในเรือโจรสลัดที่จมในสี่หีบแรกมีเหรียญทองหกสิบ สามสิบ ยี่สิบและก็สิบห้าเมื่อนับเหรียญในสองเหรียญที่เหลือเนี่ยมีคนสังเกตเห็นว่าจำนวนเหรียญในหีบเป็นลำดับที่แน่นอนเมื่อคำนึงถึงสิ่งนี้มีกี่เหรียญในหีบใบที่ห้าและใบที่หกมันลดแบบมีนัยยะอันนี้หกสิบเนี่ยเขาบอกว่ามีจำนวนที่แน่นอนด้วยลดสิบลดห้าเราจะลดอะไรต่อโอ้ตอบสองข้อเลยเหรอสิบห้า สิบห้าได้ไหมผมเดานะ อ่ะสิบห้า สิบห้าดิถูกไหม ไม่ถูกอ่ะขอวาดรูปแล้วกันลดลงไปเนี่ยก็คือสามสิบส่วนนี้มันลดลงไปเนี่ยก็คือสิบส่วนนี้ลดลงไปก็คือห้า สามสิบ สิบห้าถ้ามันลดแบบอยู่ดีก็ลงมาแค่เนี้ยน่าจะเป็นสิบไหมสิบแล้วก็ห้าไหม แล้วก็ศูนย์ห้า เดานะ เป็นสิบแล้วก็ศูนย์ศูนย์ได้ไหม ไม่ถูกถ้าเป็นตัวเลขที่ชัดเจนด้วยมีคนสังเกตเห็นว่าจำนวนในหีบนั้นน่ะเป็นลำดับที่แน่นอนถ้าอย่างเงี้ยแล้วมีมียี่สิบกูจะเดาได้ถูกเลยจำนวน เลขลดตามลำดับมันไม่มีนะมันมีแต่อะไรก็ไม่รู้ราคาที่ต้องจ่ายหลังลดแล้ว เอ้าเหรอโอ้ยหนึ่งส่วนสองก็คือครึ่งหนึ่งของหกสิบก็เป็นสามสิบ สามสิบก็คือสองส่วนสามคือยี่สิบ ยี่สิบก็คือคูณกับสามส่วนสี่ก็เป็นสิบห้าสิบห้าก็คูณกับสี่ส่วนห้า ห้าหารหกเท่าคูณกับสิบห้าเท่ากับสองเหรอหกส่วนเจ็ดเท่ากับคูณกับสิบสองเท่ากับสิบ สิบสองกับสิบถูกไหม ตบมือให้กับโอ้โห มีสองประตูละมีทางซ้ายกับทางขวาอันนี้มันคือห้องสามใช่ไหมขอดูหน่อยดิอันนี้คือห้องสองเหรอ อ๋อนี่เป็นห้องสี่ โอเคงั้นก็เราก็มาถูกแล้วสิแสดงว่าไอ้คืออะไรอะเมื่อเข้าไปในห้องถัดไปดูเหมือนคุณจะได้รับสัมผัสที่หกนั่นคือความรู้สึกที่ผ่านไปของกาลเวลาแม้ว่ามันจะอยู่กับคุณมาตั้งแต่เกิดแต่เวลาก็ไหลไปรอบๆและผ่านคุณไปและคุณหยุดสังเกตมานานแล้ว แต่ตอนนี้คุณแทบจะรู้สึกได้ทางร่างกายว่าเวลาเดินเร็วขึ้นและเร็วขึ้นทำให้ร่างกายของคุณแก่เร็วอย่างประหลาดใจตามองเห็นของคุณพร่ามัวและไม่รู้สึกของขาของคุณเมื่อกี้เข้าไปในห้องนี้ทำให้ผมล่วงไปแล้วน็อกแก่ตายเวลามันเดินเร็วขึ้นไปต่อกันเลยอันนี้เป็นรูมที่หกนะทุกคน ว้าว มันจะต้องทำเซ็นเซอร์ให้มันเข้ากันตรงนี้ใช่ไหมละมั้งนะอันนี้ขยับสองบน อันนี้ขยับสาม เหมือนเคยเล่นมาก่อนแล้วนะ M-box ขยับหนึ่งเป็น puzzle ที่ต้องหมุนไปเรื่อยๆถึงจะถูก เฮ้ยมันมีอันไหนที่มันกดได้สองอันน่ะเฮ้ยถูกแล้ว สี่เหลี่ยมดวงจันทร์ลูกศรไปทางซ้ายแล้วก็วงกลมน่าจะเป็นอันนี้หรือเปล่าสี่เหลี่ยมก็คือเลขสี่ดวงจันทร์ก็เป็นเลขสอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าก็เป็นเลขห้าแล้ววงกลมกดถูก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 ไม่ถูกก็จะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดก็เป็นเลขเจ็ดเด็กกดถูก The key is M E T I เหรอ Matic หนึ่งสามป่ะอ่าผมลองดูแล้วกันนะอันนี้ก็มีสามตัวอันนี้ก็มีสองตัวอันนี้มีสี่ตัวหนึ่ง สอง สาม สี่ถูกไหม ไม่ถูกเว้ยเอ้ยมันใช่ดิ the key the key is time หนึ่ง สี่ ห้า หก หนึ่ง สี่ ห้า หกกดเลย เอ้ย key is time สิบห้า สองเท่ากับหกสิบสี่ หนึ่ง ห้า เก้าเท่ากับหนึ่ง หนึ่ง สี่เหรอคืออะไรอ่ะหกสามเท่ากับหนึ่ง สี่ เก้าเป็นสี่มาจากไหนล่ะสาม สามเป็นเก้า เก้า เก้าเป็นหกสิบสี่ สี่ สี่เป็นสิบหกอ่ะลองชิมนะเป็นสิบหกอันนี้บวกกันแปด เก้าแล้วก็สิบสอง หนึ่ง สอง หนึ่ง หกกดเลย เออ ว้าวเราผ่านมาแล้วทุกคนนี่คือกล้องมันไม่น่าจะเป็นกล้องนะมันน่าจะเป็นอย่างอื่นมากกว่าผมว่าเหมือนอาวุธเมื่อพิจารณาจากท่อเปล่าด้านบนมันถูกทิ้งไว้ที่หลังจากใช้กระสุนหมดแล้วเป็นท่อข้างบนเนี่ยแล้วมันก็มีอยู่สามกระบอกแล้วนี่ก็เป็นด้ามจับมันต้องมีอะไรในนี้ทุกคนเฮ้ยอะไรอ่ะปริศนาเหล่านี้ทำให้ฉันสติแตกนี่น่าจะเป็นในบรรดาภาพวาดที่แปลกประหลาดเหล่านี้ข้อความในภาษาที่ไม่คุ้นเคยคุณสามารถสร้างสิ่งต่อไปนี้พวกเขาให้สมุดและดินสอกับฉันเพื่อจดบันทึกที่เกิดขึ้นกับฉันที่นี่หน้าปกเขียนว่าพนักงานหนึ่งสองหนึ่งคลาส บี แต่ฉันมีชื่อณไอเว <laughs> แล้วเกิดอะไรขึ้นกับพนักงานหนึ่งสองศูนย์คนนี้กัน โอ้ยนี่คืออะไรอ่ะ อะ อย่างนี้เหรอแล้วกูทำอะไรฮะ ตรงนี้ยังไม่ได้ไปเมื่อกี้ไปตรงนี้ใช่ไหม เออไม่ผ่านตรงนี้ได้แน่นอนเลย นั่นแหละถูกไหมนั่นแหละสาวตั้งกายหาผู้ชายหัวใจไม่มีเอ้ากูต้องทำยังไงอ่ะ มันจะต้องดึงปะจะแกะออกมายังไงอ่ะคือประเด็นเนี่ยดึงขึ้นเหรอดึงลงต้องมีอะไรบ้างดิที่เราจะค้นพบมันอยู่ตรงไหนเนาะ ถูกแล้วแหละตรงนี้แหละ ปุ่มคำใบ้ทำได้มากกว่านี้มากกว่าแค่ให้คำแนะนำเอ้ยเดี๋ยวนะถ้าปุ่มโอ้นี่ไง <laughs> ชอบอ่ะชอบแบบเนี้ย ดันไปดิเออโอ้โหสีส้มอยู่ทางซ้ายของสีแดงและสีน้ำเงินสีน้ำเงินไม่ได้อยู่ถัดจากสีขาวถัดจากสีม่วงคือสีขาวเท่านั้นซึ่งอยู่ทางขวาของส้มทางซ้ายของสีแดงทางซ้ายก็ฝั่งนี้สีน้ำเงินอยู่ถัดจากสีขาวถัดจากสีม่วงคือสีขาวเท่านั้นซึ่งอยู่ทางขวาของส้มเออส้มก็ต้องอยู่ตรงแถวนี้แหละสีน้ำเงินไม่ได้อยู่ถัดจากสีขาว มันคือสีขาวเท่านั้น สีส้มเนี่ยอยู่ทางซ้ายของสีแดงเนี่ยก็คือสีส้มอยู่ทางซ้าย สมมตินี่เป็นสีแดงนะ ทางขวาของส้มน่าจะเป็นทางนี้มั้ง ผมเดานะ ก็เป็นสีฟ้า ก็กดได้ไหม ถูกไหมเหมือนจะผิดนะ ถ้ามันถูกมันน่าจะปึ๊ดมาเลยอะสีส้มอยู่ทางซ้ายของสีแดงและสีน้ำเงิน น่าจะเป็นอันนี้มั้งผมว่า เออ สีน้ำเงินไม่ได้อยู่ถัดจากขาว หรือว่าอันนี้เป็นสีน้ำเงินแล้วนี่เป็นสีแดง ไม่ถูกนะ ถัดจากสีม่วงคือสีขาวเท่านั้น หรือว่าอย่างนี้ก็ถูก อย่างนี้ไหม เฮ้ย no power O P O W R no power มันเหมือนมันมีหนึ่งขีดนะทุกคนตอนเนี้ย เฮ้ยทำไมอะ มีความคุ้นๆไหม O ก็คือ orange P ก็คือ purple O ก็คือ orange จบ white แล้วก็ red ถูกไหม โอ้ มาห้องต่อไปไอ้ห้องนี้มันแปลกๆอ่ะเอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะห้องเนี้ยโอ้อันนี้เราเก็บมาแล้วนี่ มันคืออะไรห้องเนี้ยทำไมมันเปิดไม่ได้ ห้อง room ที่สิบสามก็สำหรับคลิปนี้ทุกคนผมไม่รู้เรื่องแล้ว ก็ถ้าเกิดใครชอบเนี่ยอย่าลืมติดตามคลิปต่อไปทุกคนผมจะมาดูว่าถ้าผมเล่นจบภาคนี้ผมจะสามารถไปเล่นต่อภาคที่สองได้หรือเปล่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง jiranon นะครับผมสำหรับคลิปหน้าจะเป็นยังไงไว้ติดตามล่ะคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบายไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม